สวัสดีครับคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพาม คลิปนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรมของเกมโยกัง PC กันนะว่าตอนนี้นะยังมีกิจกรรมอะไรบ้างนะผม เผื่อผู้เล่นคนไหนยังไม่ทราบนะแล้วก็บางกิจกรรมเนี่ยก็เกือบจะหมดระยะเวลาแล้วนะครับผมก็สามารถรีบเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม โอเคนะครับกิจกรรมแรกนะผมตอนนี้นะครับสร้างตัวละครที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับยังมีอยู่นะผมก็คือถ้าเราไปสร้างตัวละครเริ่มต้นใหม่ที่เซิร์ฟสวรรค์นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะผมก็จะได้รับชุดคลุมนะคลุมลูกเจี๊ยบสีน้ำเงินนะแบบนี้เลยนะผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นกล่องการเติบโตนะผมตามเลเวลนะผมก็จะได้รับไอเทมตามนี้เลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องเลเวล10นะครับอันนี้ก็35นะครับอันนี้ก็60นะครับไอเทมก็จะตามนี้เลยนะผม อันนี้ก็80นะครับส่วนนี้ก็เป็นเลเวล100นะครับผมส่วนระยะเวลากิจกรรมนะถึงวันที่29 กันยายนนี้นะผมก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับการสร้างตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟสวรรค์นะครับผมโอเคนะครับต่อมานะผมกิจกรรมที่ยังมีอยู่นะครับก็คือกิจกรรมเช็คชื่อผู้หวนคืนนะครับ14 วันนะครับ น่าจะ ID ที่ไม่ได้ on นานๆน่าจะ3 เดือนนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามารถเข้ามา login ได้นะครับผม ของไอเทมนะครับจะได้รับตามนี้เลยนะผมที่ดีที่สุดก็มนทินนะครับผมวันที่2แค่ login วันที่2ก็ได้แล้วนะผมมนทินนะไปรับที่พ่อค้าลึกลับนะตรงฮอนบันข้างๆกับคังนะครับผมกิจกรรมต่อมานะครับรับกระต่ายฟรีนะครับสัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์นะครับกระต่ายจันทานะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับจนถึงวันที่3พฤศจิกายนเลยนะผมให้ไปที่ NPC โซยูนนะเมืองฮอนบันนะครับผมจะมี quest ที่ชื่อว่ากระต่ายจันทาลงมาจากฟ้านะครับผม เงื่อนไขกิจกรรมนะครับทำได้1ครั้งต่อ1ตัวละครนะครับผม แล้วก็จะไม่สามารถเสริมพลังพัฒนาและผนึกได้นะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นกระต่ายฟรีนะผมสำหรับผู้เล่นทั่วไปที่สามารถรับได้นะครับก็ status ของกระต่ายฟรีก็จะตามนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเพื่อนๆซื้อจากไอเทมใน shop นะครับผม status ก็จะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่219 บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อจากพ่อค้าแม่ค้า shop ก็จะได้ถูกกว่านี้นะครับผมน่าจะ100 กว่าบาทนะครับ ส่วนอันนี้นะเป็นการอัปเกรดของกระต่ายจันทานะผมถ้าเพื่อนๆยอมเสีย 200M นะผม เพื่อนจะได้ status เพิ่มขึ้นตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยอมจ่าย 1000M นะผมเพื่อนๆก็จะได้ status ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไอเทมเนี่ยไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็ กระต่ายทั้งหมดนะครับผมจะถูกลบในวันที่ 3 เดือน 11 นะครับผมก็คือสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยกระต่ายจากการซื้อหรือจากได้รับไอเทม quest เนี่ยจะถูกลบนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมต่อไปนะผมถ้าเพื่อนไปเก็บเวลในช่วงระยะเวลากิจกรรมนี้นะผมจะได้รับชิ้นส่วนแสงจันทร์นะผมเอาไว้ทำอะไรนะผมก็เอาไว้แลกขนนกนะครับแล้วก็ จะมีแลกสร้อยด้วยนะครับผมสร้อยตามนี้เลยนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นการแลกนะครับผมชิ้นส่วน100ชิ้นนะครับเงิน100ล้านนะครับก็คือ 100M นะครับผมแลกได้ขนนก5ชิ้นนะครับส่วน สร้อยนะครับผม นำชิ้นส่วนมา50ชิ้นนะครับมาแลกสร้อยนะครับแล้วก็สร้อยเนี่ย จะได้รับแบบสุ่มนะครับผมก็คือจะได้รับของดีกับไม่ดีนะครับก็คือธรรมดากับพิเศษนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้ก็ ชิ้นส่วน50ชิ้นนะครับกับเงิน10ล้านนะผมจะได้รับแบบ สุ่ม EXP ตามเลเวลนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น status ของสร้อยนะครับผม ตามนี้เลยนะถ้าโชคดีได้พิเศษก็จะได้ของดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม ไอเทมจะถูกลบในวันที่29นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมต่อไปนะผมขนนกนะครับขนนกใช้ทำอะไรนะครับขนนกใช้ผลิตไอเทมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับจนถึงวันที่29กันยายนนี้นะครับผม ไอเทมที่เราสามารถผลิตได้นะครับก็ตามนี้เลยนะผมส่วน ในการใช้เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างถ้าผมจะ craft มนทินใช่ไหมครับผมต้องใช้ขนนก5ชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแสงจันทร์นะครับ55ชิ้นนะครับส่วนไอเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูในเกมนะว่าเปอร์เซ็นต์ในการ craft ติดเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าผมแนะนำเหรอผมแนะนำก็น่าจะ craft เป็นพวกลายมังกรอะไรอย่างนี้ น่าจะดีกว่านะครับผมหรือพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปดูเปอร์เซ็นต์ในเกมได้นะครับว่า มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโดยที่เพื่อนๆนะครับกดที่ Ctrl M นะครับผมแล้วก็เลือกผลิตไอเทมพิเศษนะครับก็คืออันล่างสุดนะครับแล้วก็เลือกดูนะว่าเราสามารถผลิตอะไรได้บ้างนะครับผม การสร้างไอเทมมีโอกาสสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับผมก็คือไม่ติดก็เสียไอเทม2ชิ้นนี้ไปนะครับผมถ้าติดก็เสียเหมือนกันแต่ว่าได้ไอเทมที่เราผลิตมานะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรมผลิตไอเทมพิเศษนะครับผมต่อไปนะผมเป็นกิจกรรมถ่ายรูปกับกระต่ายนะผมก็คือเดินไปกด print screen กับกระต่ายจันทรานะครับจะอยู่ทางเข้าแม่นางจินนะผมเห็นไหมเห็นแม่นางจินไหมครับผม ระยะเวลากิจกรรมนะครับจนถึงวันที่29กันยายนนี้นะครับเดินไปกด print screen นะครับจะได้ buff ระยะเวลา24ชั่วโมงนะครับผม status buff ก็ค่าพิชิต 100% นะครับค่าประสบการณ์ 100% นะครับผม ต่อไปนะ buff ปาร์ตี้นะตอนนี้เหลืออยู่3วันสุดท้ายแล้วนะผมก็คือวันที่23จนถึงวันที่25นี้นะก็คือ3วันหยุดนะผมจะเป็น buff ค่าประสบการณ์ 30% นะครับ ก็ใครที่เก็บเวลช่วงนี้อยู่ก็อย่าหลุดอย่าตายนะผมในช่วงวันหยุดนะครับผม ต่อไปนะผมก็จะเป็นกิจกรรมเหรียญวอลคูณ2นะวันที่1ถึง22กันยายนนี้นะใครที่พลาดก็บอกเลยว่าเสียใจด้วยนะเพราะว่าผมเพิ่งลงคลิปไอ้นี่ไปนะเซียน5แลกเหรียญวอลนะ เหรียญตัน900ถุย 9,999 เหรียญนะได้ความดีเท่าไหร่ไปหาดูได้ที่ในช่องของผมได้เลยนะผม ก็ ค่อนข้างเยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายลงวออะไรอย่างนี้นะก็จะ happy กับกิจกรรมนี้นะผม ต่อไปนะผมเป็นกิจกรรมนะตีบอสนะลุ้นชุดคุมแลนะผมก็คือเป็นคุม ตัวนี้นะแต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือปีกมันจะเรืองแสงนะผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะผมเป็นชุดคุมทูตสวรรค์นะ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะจนถึงวันที่29นี้นะผมไอเทมนะครับในช็อปราคา7ตัวนะผมบอส7ตัวอยู่ที่390 บาทนะถ้าซื้อจากแม่ค้าเนี่ยรู้สึกว่าจะ200กว่าบาทนะครับผมก็จะได้ชุดคุมแลแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ที่จะมีราคาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าไอเทม up level นะผมก็คือกดปุ๊บ level up ไปเลย1เลเวลนะผมก็จะประมาณนี้นะผม รวมคร่าวๆกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ไปกดยืนยันในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะสมมุติว่ามีตัวละครอยู่เซิร์ฟเวอร์เก่าๆแล้วตอนนี้เขารวมเซิร์ฟแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมก็ สามารถไปกดตัวละครได้นะยังมีระยะเวลาอยู่อีก192วันนะผม ส่วนนี้นะเป็นระยะเวลาชุดคุมเดือนของเดือนนี้นะผมชุดคุมเปอร์เซียนะผมระยะเวลา status ยังอยู่อีก9วันนะผมแล้วก็อื่นๆก็จะประมาณนี้เลยนะนี่นะผมระยะเวลาตีบอส ลุ้นชุดคุมก็เหลืออีก9วันนะส่วนกิจกรรมกระต่ายเนี่ยก็ยังเหลืออีกประมาณ9วันนะผมประมาณนี้นะผมกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน